เอาล่ะสิครับทุกคน เกิดดราม่าเดือดๆให้ตามเผือกกันอีกแล้ว เมื่อนักแข่ง TFT ชาวจีนคนหนึ่ง จงใจโยนเกมเพื่อส่งเพื่อนร่วมชาติของตัวเอง ให้เข้ารอบไป ซึ่งการกระทำแบบนี้มันส่งผลโดยตรงต่ออันดับของผู้เล่น และทำให้ผู้เล่นบางคนต้องตกรอบไปอย่างน่าเสียดายเหล่าแฟนเกมที่มาเห็นต่างก็รู้สึกไม่โอเคกันหนักมาก ถึงขั้นออกมาเรียกร้องให้ Riot ทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องนี้กันสักที แต่ทว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างไร เรื่องราวในครั้งนี้จะจบลงที่ใดไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เราก็ต้องมาตามเพื่อนย้อนกลับไปดูคะแนนของผู้เล่นทุกคนก่อนเริ่มเกมสุดท้ายกันก่อน ในการแข่งขัน TFT ระดับโลก อย่าง Into the Arcane Tactician Crown จะมีเส้นแบ่งสำหรับการเข้ารอบสุดท้ายอยู่ที่ 65 คะแนน นั่นหมายความว่าผู้เล่นที่มีคะแนนสูงกว่านี้ก็ถือเป็นการการันตีผ่านเข้ารอบต่อไป ในขณะที่ผู้เล่นที่มีคะแนนต่ำกว่าก็ยังต้องลุ้นและสู้กันต่อเพื่อคว้าโอกาสสุดท้าย ซึ่งถ้าเราดูจากตารางคะแนนในตอนนั้น เพื่อนๆก็จะเห็นได้เลยว่ามีผู้เล่นอยู่หลายคนด้วยกันที่อยู่ในโซนปลอดภัยและการันตีเข้ารอบไปบ้างแล้ว นี่จึงทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆที่ยังมีลุ้นเข้ารอบถัดไปนั้น ต้องพยายามรักษาอันดับและคะแนนของตัวเองกันอย่างสุดฝีมือ ทีนี้ความกดดันทั้งหมดก็ตกมาที่ผู้เล่นคนอื่นๆที่จะต้องลุ้นผ่านเข้ารอบ และหนึ่งในนั้นก็คือเพรสทีเวนผู้เล่น NA ที่มีคะแนนอยู่ 60 คะแนน และลีลัวผู้เล่นจากจีนที่มีอยู่ 59 คะแนน ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกันมากๆ ดังนั้นทั้งสองคนต้องสู้กันอย่างสุดชีวิต เพื่อคว้าโอกาสสุดท้ายมาให้ได้ แต่ปัญหาก็คือในเกมสุดท้ายนั้นเพรสทีเวนกลับไม่ได้อยู่ในล็อบบี้เดียวกันกับลีลัว ซึ่งหมายความว่าเพรสทีเวนไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในล็อบบี้ของลีลัวได้เลยแม้แต่นิดเดียว และชะตาของเขาก็ขึ้นอยู่กับผลงานของตัวเองและผลงานการแข่งขันจากล็อบบี้ของชาวบ้านแทน ในขณะที่เพรสทีเวนกำลังแข่งขันในล็อบบี้ของตัวเอง และพยายามทำอันดับให้ดีที่สุดเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบ สิ่งที่เกิดขึ้นในล็อบบี้ของลีลัวนั้นกลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการแข่งขัน และนำไปสู่หนึ่งในดราม่าที่ใหญ่ที่สุดของวงการ TFT Esports เลยก็ว่าได้ เพราะว่าภายในล็อบบี้ของลีลัวนั้น พวกเราจะได้เห็นว่ายังมีผู้เล่นชาวจีนอีกคน ที่มีชื่อว่าชีทูเรนรวมแข่งขันอยู่ด้วย แต่ปัญหาก็คือเขามีเพียงแค่ 53 คะแนนเท่านั้น หมายความว่าต่อให้เขาจะเล่นดีแค่ไหนก็ตาม ยังไงก็ตกรอบ 100%ไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นอีกต่อไปแล้ว และโดยปกติในช่วงเวลาที่ผู้เล่นตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ พวกเขาก็มักจะเล่นให้เต็มที่จนจบเกมเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง หรืออย่างน้อยก็ไม่ทำให้ตัวเองดูเหมือนกำลังโยนเกมอยู่นั่นเอง แต่สิ่งที่ชิโทเรนทำกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง อันนี้ต้องเล่าให้เพื่อนฟังกันก่อนว่า ก่อนที่เข้าสู่ fight สุดท้ายนั้น บอร์ดของชีทูเรนถือว่าแข็งแกร่งมากๆ เขาเล่น comp Family Role โดยมีไวโอเลต3ดาว และก็ดราเวน3ดาวเป็นแกนหลัก ซึ่งเป็น 2 unit หลักที่รับ buff จาก Long Distance Pulse มาตลอดทั้งเกม ทำให้พวกมันสามารถเสริมพลังให้กันและกันในด้านพลังโจมตี พลังเวท เกราะ และก็ต้านเวท นอกจากนี้เขาก็ยังมี No Scout No Pivot ซึ่งเป็น Augment ที่ล็อก unit บนบอร์ดของเขาไม่ให้เปลี่ยนตัวออก แต่แลกมาด้วยค่าสถานะที่สะสมขึ้นในทุกๆรอบ นั่นหมายความว่า unit ที่อยู่บนบอร์ดตั้งแต่ต้นเกมจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งไวโอเลต3ดาวของเขาคือ unit ที่ได้ประโยชน์จากสิ่งนี้มากที่สุด ดังนั้นเจ้าไวโอเลต3ดาวของเขาจึงถือได้ว่าเป็น unit ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยก็ว่าได้ และมันก็ควรจะเป็นตัวแบกหลักที่ช่วยให้เขาสามารถชนะคู่ต่อสู้ใน fight สุดท้ายได้อย่างไม่ยากเย็น แต่แทนที่ชิทูเรนจะใช้ประโยชน์จากบอร์ดที่แข็งแกร่งของตัวเองใน fight สุดท้าย เขากลับทำให้มันอ่อนแอลงอย่างเห็นได้ชัด จนทำให้ผู้ชมและแฟนๆต่างพากันสงสัยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ เริ่มต้นด้วยการที่เขาเนี่ยใช้ไอเทม Remover เพื่อถอดไอเทมทั้งหมดออกจากไวโอเลต3ดาว พี่แกกลับเลือกใช้ไอเทมทั้งหมดไปให้กับ Y 2ดาว ซึ่งเป็น unit ที่เพิ่งวางลงบนบอร์ดได้ไม่นาน และแทบไม่ได้รับ buff สะสมจาก augment ต่างๆ ที่เขามีเลยแม้แต่นิดเดียว และสิ่งที่มันแปลกยิ่งกว่าเดิมก็คือ การที่เขาเลือกใช้ Reforger เพื่อเปลี่ยนไอเทมสำคัญอย่าง Redemption ซึ่งเป็นไอเทมช่วยเพิ่มความอยู่รอดของทีม และเหมาะกับ comp ของเขาเป็นอย่างมาก และสิ่งที่เขาได้รับกลับมาแทนก็คือ Protector Vow ซึ่งเป็นไอเทมที่ไม่ได้ช่วยอะไรพิเศษเลยในสถานการณ์แบบนี้ นอกจากการเปลี่ยนไอเทมที่มันไร้เหตุผลแล้ว การจัดตำแหน่ง unit บนบอร์ดของเขาก็ดูผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด เพราะปกติแล้วใน fight ที่สำคัญขนาดนี้ ผู้เล่นระดับสูงมักจะจัดบอร์ดให้แนวหน้าแข็งแกร่งที่สุดเพื่อป้องกันแนวหลัง แต่ชีทูเรนกลับเลือกที่จะวางแนวหน้าแบบกระจัดกระจาย และปล่อยให้ช่องโหว่เปิดกว้างทำให้ศัตรูสามารถเข้าถึงตัวแบกของเขาได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติม นั่นก็คือพี่แกใส่ไอเทมให้กับวายไม่ครบ 3 ชิ้น ตั้งแต่ต้น fight ทั้งที่เขาสามารถทำได้ก่อนที่ fight จะเริ่มด้วยซ้ำ การที่ unit ไม่ได้รับไอเทมครบถ้วนตั้งแต่ต้น fight ทำให้ศักยภาพของมันลดลงเป็นอย่างมาก ดังนั้นในสายตาของชาวเน็ตและแฟนเกมแล้ว มองยังไงเนี่ยการกระทำของพี่แกมันก็แปลกชัดๆ พอการต่อสู้เริ่มขึ้น ผลลัพธ์ที่ออกมาก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการเอาไว้ ชีทูเรนพ่ายแพ้อย่างรวดเร็ว และตกอันดับไปอยู่อันดับที่ 4 ซึ่งหมายความว่าลีลัวที่ตอนแรกอาจจะจบลงที่อันดับที่ 4 กลับได้อันดับที่ 3 แทน และได้รับคะแนนเพิ่มขึ้นจากอันดับตรงนั้น นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญของการแข่งขัน เพราะการที่ลีลัวได้อันดับที่ 3 แทนที่อันดับที่ 4 ทำให้เขามีคะแนนเพียงพอที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้าย ในขณะที่เพรสติเวนอยู่ที่ล็อบบี้อีกอันนึง ไม่มีโอกาสควบคุมสถานการณ์นี้ได้เลย และเมื่อคะแนนทั้งหมดถูกรวมกันเพรสติเวน ลีลัว และคนอื่นๆอีก2คน ต่างก็มี 65 คะแนนเท่ากัน แต่ถึงแม้ว่าทั้ง 4 คนจะมีคะแนนเท่ากันก็ตาม พอเอาระบบ tie break มาตัดสิน เพรสติเวนกลับเป็นผู้เล่นที่มีเงื่อนไข tie break แย่ที่สุด ส่งผลให้เขาเป็นคนเดียวที่ถูกตัดออกจากรอบสุดท้าย ในขณะที่ลีลัวได้ผ่านเข้ารอบไปแทน ซึ่งหมายความว่าถ้าหากชีทูเรนไม่แพ้ไปในตอนสุดท้าย ลีลัวก็จะไม่ผ่านเข้ารอบถัดไป และเพรสติเวนอาจผู้ที่ได้ไปต่อแทน ทันทีที่ผลลัพธ์ถูกประกาศออกมา ความไม่พอใจก็ระเบิดขึ้นในแฟนและผู้เล่นทั่วโลก หลายคนก็ยังคงตั้งคำถามกันต่อว่า นี่เป็นเพียงแค่ความผิดพลาดธรรมดาหรือว่าชิทูเรนตั้งใจแพ้เพื่อช่วยเหลือลีลัวกันแน่ เพราะถึงแม้ว่าชาวเน็ตจะไม่มีหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าชีทูเรนกับลีลัวนั้นมีการสมรู้ร่วมคิดกันมาก่อน แต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นในเกมสุดท้าย กลับทำให้หลายคนไม่สามารถมองข้ามความเป็นไปได้ในจุดนี้ไป เนื่องจากการกระทำของชิทูเรนในเกมสุดท้าย ดูไม่มีเหตุผลและขัดกับสามัญสำนึกของผู้เล่นระดับโลกอย่างชัดเจน และเมื่อรวมกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น มันก็ยังให้เกิดข้อสงสัยมากขึ้นไปอีกว่า นี่คือการ win trading หรือเปล่า ซึ่งไอ้คำว่า win trading เนี่ย มันก็คือผลที่ผู้เล่นจงใจแพ้ให้อีกฝ่ายได้ระดับที่สูงขึ้น หรือเรียกง่ายๆก็คือการล้มมวยนั่นแหละ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ถือว่าผิดกฎร้ายแรงในทุกๆการแข่งขัน e-sport เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นกระแสมากขึ้นเรื่อยๆ โพสต์บน Reddit ที่บ่นถึงเรื่องนี้ก็ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด บางคนถึงก็เรียกร้องให้ Riot ออกมาตรวจสอบและลงโทษชิทูเรนอย่างเด็ดขาด เพราะถ้าหากปล่อยให้กรณีแบบนี้เกิดขึ้น โดยไม่มีบทลงโทษอะไรที่เหมาะสม มันก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำลายความน่าเชื่อถือของการแข่งขัน TFT ในอนาคตก็เป็นได้ ไม่เพียงเท่านั้นผู้เล่นอย่างดิสโทปซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทน NA ที่แข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ออกมาแสดงจุดยืนว่า เขาเองก็มีโอกาสจะทำ win trading เพื่อช่วยเพื่อนร่วมภูมิภาคอย่างเพรสติเวนแต่เลือกที่จะไม่ทำเพราะต้องการรักษาความยุติธรรมในการแข่งขัน และสิ่งนี้เองทำให้ผู้คนยิ่งไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในล็อบบี้ของลีลัวมากขึ้น ซึ่งทาง Riot เองก็ไม่ได้นิ่งเฉยต่อกระแสดราม่าที่เกิดขึ้น ซึ่งจากผลการตรวจสอบทั้งหมด Riot ก็ระบุว่าไม่มีหลักฐานที่หนักแน่นมากพอจะชี้ชัดว่าชิทูเรนจงใจแพ้เพื่อช่วยเหลือลีลัวให้ผ่านเข้ารอบ เพราะถึงแม้ว่าการย้ายไอเทมจากไวโอเลต3ดาว ไปให้วาย2ดาว และการจัดบอร์ดที่ผิดพลาดของเจ้าตัว มันจะดูเหมือนเป็นการทำให้บอร์ดของตัวเองอ่อนแอลงโดยไม่มีเหตุผล แต่พวกเขามองว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของชิทูเรนเพื่อพยายามแก้ไขสถานการณ์ในจังหวะที่เขากำลังเสียเปรียบอยู่ก็เท่านั้น Riot อธิบายเพิ่มเติมอีกว่ามันยังมีอีกหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาด้วย เช่นชิทูเรนปกติจะเล่น TFT เวอร์ชันมือถือในประเทศจีน ซึ่งแตกต่างจากการแข่งขันที่ใช้เวอร์ชัน PC ในครั้งนี้ ดังนั้นมันอาจทำให้เจ้าตัวรู้สึกไม่ชินกับการควบคุม และกลไกของเกมได้ นอกจากนี้ Riot ยังเปิดเผยว่าชิทูเรนมีค่า ping สูงถึง 200 ตลอดการแข่งขัน ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เขาจัดบอร์ดและใส่ไอเทมล่าช้าก็เป็นได้นั่นเอง อีกประเด็นที่ Riot ให้ความสำคัญก็คือสถานการณ์ของชิทูเรนในเกมณตอนนั้น ก่อนจะเข้าสู่รอบสุดท้าย เขากำลังอยู่ในช่วงขาลงจากการแพ้ติดต่อกันถึง 6 รอบรวด นั่นหมายความว่าเขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่หมดหวัง และอาจจะพยายามเสี่ยงทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนผลลัพธ์ของเกมก็ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดก็ตาม ที่สำคัญที่สุด Riot ได้ยืนยันว่าพวกเขาไม่พบหลักฐานการมีส่วนสมรู้ร่วมคิด ระหว่างชิทูเรนและลีลัว ทั้งสองคนไม่มีการติดต่อสื่อสารใดๆเลย และไม่มีหลักฐานว่าทั้งสองคนเคยเล่นด้วยกัน หรือมีความสัมพันธ์ส่วนตัวมาก่อน และที่สำคัญที่สุดก็คือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่ชิทูเรนจะต้องช่วยลีลัว เพราะถ้าหากเขาได้อันดับดีๆขึ้น เขาก็จะได้เงินรางวัลที่มากขึ้นเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้ Riot จึงสรุปว่าถึงแม้การเล่นของชีทูเรนจะดูแปลกไปบ้าง และส่งผลให้รีลัวได้ระดับที่ดีขึ้น แต่มันก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอที่สามารถระบุได้ว่าเขาตั้งใจทำเพื่อโกงการแข่งขัน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถลงโทษชีทูเรนได้ และคดีนี้เนี่ยถือเป็นที่สิ้นสุด แต่ถึงแม้ว่าคำตัดสินนี้จะออกมาแล้ว แต่ดราม่าก็ยังไม่จบลงง่ายๆ เพราะตอนนี้ชาว TFT ยังคงแตกออกไปสองฝั่ง ดูจากคอมเมนต์ใต้โพสต์ของทาง Riot ก็จะมีบางคนที่มองว่า Riot ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพราะการลงโทษผู้เล่นโดยไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด อาจสร้างมาตรฐานที่ผิดพลาดได้ในวงการ e-sport ในทางกลับกันฝั่งที่ไม่พอใจกับคำตัดสินของ Riot พวกเขายังคงเชื่อว่าต่อให้ไม่มีหลักฐานโดยตรง แต่การกระทำของชีทูเรนนั้นมันชัดเจนอยู่แล้ว หลายคนถึงขั้นวิจารณ์กันเลยว่า Riot ควรมีมาตรการที่เข้มงวดมากกว่านี้ เพื่อป้องกันพฤติกรรมคลุมเครือแบบนี้ในอนาคต บางคนถึงกับมองว่านี่คือจุดที่ทำให้การแข่งขัน TFT ระดับโลกสูญเสียความน่าเชื่อถือไปเลย เพราะสุดท้ายแล้วกลับไม่มีบทลงโทษใดๆเกิดขึ้น จากสิ่งที่ดูเหมือนเป็นการ win trading เลยด้วยซ้ำที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือทำไมการตัดสินใจของ Riot ถึงดูเหมือนจะลังเลเป็นพิเศษที่จะลงโทษผู้เล่นจากจีนอย่างจริงจัง ซึ่งก็เริ่มมีคนตั้งข้อสงสัยกันเยอะว่าที่ Riot ไม่กล้าลงโทษผู้เล่นชาวจีนคนนี้มากสักเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะว่าพวกเขากำลังกลัวว่ามันจะมีผลกระทบกับรายได้หรือเปล่า เพราะถ้าอ้างอิงจากข้อมูลในปี 2024 ที่ผ่านมา TFT มีผู้เล่นทั่วโลกมากกว่า 33 ล้านคนต่อเดือน แต่เมื่อดูจากแนวโน้มของตลาดแล้ว เราก็จะพบว่าประเทศจีนนั้นถือเป็นภูมิภาคที่มีจำนวนผู้เล่นและรายได้ที่สูงที่สุด หลักฐานที่ชัดเจนก็คือการที่ TFT เวอร์ชันจีนทำรายได้ไปแล้วมากกว่า 502 ล้านเหรียญ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่พวกเขาเปิดตัวมาในปี 2021 ในขณะที่เวอร์ชัน global ทำรายได้แค่ 66 ล้านเหรียญเท่านั้น ตั้งแต่ในปี 2019 ซึ่งหมายความว่าตลาดจีนมีรายได้ที่สูงกว่าทั่วโลกถึงเกือบ 8 เท่า นอกจากนี้จีนยังเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเล่น League of Legends สูงที่สุดอีกด้วย ดูจากจำนวนดาวน์โหลดของเวอร์ชันจีน จะอยู่ที่ 36.1 ล้านครั้ง ในขณะที่ global มีเพียงแค่ 26 ล้านครั้งเท่านั้น ข้อมูลยังระบุอีกด้วยว่าในประเทศจีนมีผู้เล่น League of Legends มากกว่า 75 ล้านคนต่อเดือน ซึ่งถือเป็นฐานผู้เล่นจำนวนมหาศาลที่ Riot ยังไม่สามารถมองข้ามไปได้ เมื่อพิจารณาจากตัวเลขเหล่านี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ที่หลายคนจะสงสัยว่า Riot อาจจะกำลังลังเลที่จะลงโทษผู้เล่นจีนอย่างรุนแรง เพราะพวกเขากลัวว่ากระแสความไม่พอใจที่ตามมาอาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของบริษัทได้ และดราม่าในครั้งนี้ก็ดังไกลไปถึงหูของมอนด็อกหัวหน้าทีมออกแบบของ TFT ซึ่งแม้ว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับทีม e-sport ของ Riot Games แต่เนื่องจากเขาเป็นบุคคลสำคัญของเกม TFT และมีบทบาทในการสื่อสารให้กับผู้เล่นอยู่เสมอทำให้หลายคนคาดหวังว่าเขาจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น มอร์ด็อกก็ยอมรับว่าเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการไล่ดูทุกข้อมูล ทั้งคลิปการแข่งขัน การวิเคราะห์จาก pro player และการทูต่างๆใน Reddit อย่างไรก็ตาม เขาก็เน้นย้ำว่าเขาไม่ได้อยู่ในทีม e-sport ของ Riot และไม่มีอำนาจตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรง โดยเขาบอกว่าหน้าที่ของเขาคือดูแล gameplay และพัฒนาตัวเกม TFT ดังนั้นเขาทำได้เพียงแค่แสดงความคิดเห็นในฐานะผู้พัฒนาเกมและผู้ติดตามการแข่งขันเท่านั้น โดยพูดจากในมุมมองของเขา ก็มองว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ชิทูเรนอาจจะไม่ได้ตั้งใจแพ้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดในสถานการณ์ที่กดดันมากๆ ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกับคำแถลงการของ Riot โดยเขายังบอกว่าก็เข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงสงสัย เพราะถ้าหากมองเพียงแค่การตัดสินใจของชิทูเรนเพียงอย่างเดียว มันก็ดูแปลกจริงๆนั่นแหละ อย่างไรก็ตามเขาก็เตือนกับชาวเกมเมอร์ทุกคนว่า การด่วนสรุปว่าชิทูเรนจงใจช่วยลีลัวนั้น หรือการกล่าวหาว่า Riot เอื้อประโยชน์ให้กับผู้เล่นชาวจีน เป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานรองรับ และอาจสร้างความแตกแยกโดยไม่จำเป็น บอนด็อกมองว่าการคาดเดาแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้การแข่งขันดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ยังสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง ซึ่งอาจส่งผลต่อวงการ TFT ในระยะยาวได้นั่นเอง อีกฝั่งหนึ่งก็คือเคเดลที่ออกมาบอกว่าเขาเองก็ตกใจไม่น้อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเมื่อมีข่าวลือเรื่องของการ win trading ในการแข่งขัน TFT World เขาถึงก็ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเหตุการณ์และพยายามวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จากนั้นเคเดลก็พูดตรงๆว่านี่มันเป็นการช่วยลีลัวอย่างโจ่งแจ้งที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยทีเดียว โดยเหตุผลของเขาก็คล้ายกับแฟนเกมทั่วไปที่วิเคราะห์ออกมาเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไร้เหตุผลของชีทูเรน ซึ่งสำหรับเขาแล้วการกระทำเหล่านี้เนี่ยมันดูผิดปกติอย่างมาก และเป็นสิ่งที่แม้แต่ผู้เล่นระดับล่างก็ยังไม่ทำกันเลยด้วยซ้ำ เคเดลยังคงตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินของ Riot ที่ออกมาแถลงการว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานเพียงพอในการเอาผิดชีทูเรน โดยเขาบ่นว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไม Riot ถึงไม่ลงโทษเรื่องนี้ และเห็นว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของการเล่นพลาด หรือว่าความกดดัน แต่ดูเหมือนจะเป็นการกระทำที่มีเจตนาแอบแฝงมากกว่า นอกจากนี้เขายังพูดถึงเรื่องของการ tie break ที่ทำให้เพรสติเวตต้องตกรอบทั้งที่คะแนนเท่ากับลีลัว และตั้งคำถามว่านี่มันแฟร์จริงๆแล้วหรอ เพราะถ้าหากชิจูเรนไม่โยนเกม ลีลัวอาจไม่ได้เข้ารอบด้วยซ้ำและเพรสติเวตอาจเป็นคนที่ได้ไปแข่งต่อแทน ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทำให้แฟนของ TFT ไม่พอใจมากจนถึงตอนนี้นั่นเอง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ